สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับแอดได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Mazda นะฮะแล้วก็ตามด้วย Nissan แล้วก็ Mitsubishi นะฮะก็มีเพื่อนๆเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะก็ล้วนแล้วแต่เป็นค่ายของญี่ปุ่นนะครับ แต่มาในวันนี้นะฮะแอดอยากจะวิเคราะห์ค่ายทางฝั่งจีนบ้างนะฮะวันนี้แอดจะมาวิเคราะห์ค่ายที่ชื่อว่า MG นะฮะเพื่อนๆเนี่ยเคยสงสัยกันบ้างไหมฮะว่าทำไมค่ายอย่าง MG เนี่ยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างนานนะแต่ทำไม MG เนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จกับเขาสักทีนะฮะยอดขายก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับรวมถึงถ้าเปรียบเทียบกับ byd นะฮะที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเรียกว่าไม่ได้นานเลยนะแต่ทำไม byd เนี่ยถึงประสบความสำเร็จในการทำการตลาดและการขายมากกว่า MG ไปแล้วนะฮะตรงนี้เพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่านะฮะทั้งที่ MG เนี่ยก็พร้อมเกือบๆทุกด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะฮะซึ่งมีอยู่ก่อนทางด้าน byd นะฮะแล้วก็ศูนย์บริการก็มีเปิดกันเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ทำไมแล้วเนี่ยสุดท้ายคนถึงให้ความสำคัญนะฮะหรือว่ายอดขายของ byd เนี่ยมีมากกว่าทาง MG เนี่ยวันนี้เนี่ยแอดจะนำเหตุผลเนี่ยนำมาให้เพื่อนๆฟังกันนะฮะและให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะฮะว่าเหตุผลของแอดเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวแอดจะพามาส่องยอดขายนะครับเรียงตามยี่ห้อรถในประเทศไทยนะฮะสิบอันดับแรกนะครับของปีที่แล้วนะฮะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอันดับที่หนึ่งนะฮะก็คือ Toyota อันดับสอง Isuzu นะครับแล้วก็ตามด้วย Honda แล้วก็ตามด้วย Ford ตามด้วย Mitsubishi นะฮะแล้วต่อมาก็คือ byd นะฮะซึ่ง byd เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดเขาทำได้ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ยอดขายเนี่ยทำได้ สามหมื่นสี่ร้อยสามสิบสอง คันนะครับผมซึ่งอันดับต่อมาเนี่ยก็คือ MG นะฮะซึ่ง MG เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดเขาทำได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยเขาทำได้ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบเอ็ด คันนะฮะซึ่งเรียกว่าการที่ byd เนี่ยเพิ่งเข้ามาทำตลาดได้ไม่นานนะฮะแต่ว่าอยู่ดีๆนะฮะยอดขายเนี่ยก็เอาชนะทางด้าน MG รวมถึง Mazda Nissan แล้วก็ NETAV ได้นะครับซึ่ง MG เนี่ยก็มีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยน้อยกว่าทางด้าน byd ด้วยนะครับเพราะว่า byd เนี่ยเขาทำได้ สามจุดเก้า ใช่ไหมฮะแต่ว่า MG เขาทำได้แค่ สามจุดห้า นะครับ นี่แอดคิดเล่นๆนะฮะขนาด Mazda กับ Nissan นะฮะเขายังไม่ได้ลงรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยอัดเข้ามาในตลาดมากนะฮะถ้าเกิด Mazda เนี่ยเขาเอาตัวรุ่นใหม่ๆเช่น ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวใหม่หรือว่า ซี เอ็กซ์ หกสิบ มาทำตลาดด้วยนะครับบางทีอาจจะแซง mg ก็ได้นะครับเพราะว่า Mazda เนี่ยเขาไม่ได้เปิดตัวตัวใหม่มานานแล้วนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยเปิดตัว Mazda บี ที ห้าสิบ นะอันนั้นก็เป็นการเปิดตัวในรอบหลายปีเลยนะฮะที่เป็น Big Model Change ครั้งใหญ่นะฮะตรงนี้ก็คือน่าสนใจนะฮะว่าเหตุผลอะไรนะฮะที่ทำให้ mg เนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จในแถวหน้าของยานยนต์ประเทศไทยได้เลยนะฮะหนำซ้ำนะฮะยังโดน byd เนี่ยซึ่งเพิ่งเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าไม่ได้นานเลยนะฮะแซงไปหน้าตาเฉยเลยนะวันนี้แอดก็นำเหตุผลมาให้เพื่อนๆฟังสัก สามสี่ ข้อนะยังไงเพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการที่ mg นั้นน่ะยังทำตลาดได้ไม่แม่นยำเท่าที่ควรนะฮะแล้วก็ทำตลาดได้ดีแล้วแต่ว่าเรียกว่าดีไม่สุดสักตัวนะฮะอันนี้เนี่ยอย่างที่แอดเนี่ยจะยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะก็จะเป็นรุ่นอย่าง mg ห้า นะครับซึ่งเจ้า mg ห้า เนี่ยตอนที่เปิดตลาดมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะในช่วงนั้นเนี่ยค่าย Toyota เนี่ยเรียกว่าพยายามที่จะกัดออปชันนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีออปชันอะไรให้เลือกมากมายนะฮะแต่ว่าค่าย mg ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาสร้างความแปลกใหม่ในตลาดด้วยการนำ mg ห้า เข้ามานะครับซึ่ง mg ห้า เนี่ยเรียกว่าเป็น Big Model Change ซึ่งค่อนข้างดูดีดูสวยแล้วก็ดูล้ำนะฮะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ประกอบกับราคาเนี่ยของ mg ห้า เนี่ยเรียกว่าไม่ได้แพงเลยนะฮะตอนนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณแค่ ห้าแสน บาทเท่านั้นนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอ mg ห้า ออกมาเนี่ยถึงขนาดทำให้ Toyota เจ้าตลาดนะฮะต้องมาปรับกระบวนท่าใหม่ด้วยการทำ Yaris Ativ ออกมานะฮะซึ่งในภายภาคหลังนะฮะทุกคนก็จะทราบว่า Toyota ก็จะได้ส่วนแบ่งการตลาดในการที่ทำตลาดครั้งใหม่ในตอนนั้นนะฮะทุกคนก็จะทราบใช่ไหมฮะว่า mg ห้า เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องราวของเครื่องยนต์นะฮะซึ่งเครื่องยนต์ของ mg ห้า เนี่ยถ้าจะพูดกันตามตรงนะฮะเรียกว่า ค่อนข้างที่จะกินน้ำมันมากๆนะฮะการขับเคลื่อนของมันเนี่ยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือว่า Honda หรือว่า Nissan นะครับและรวมถึง Mazda นะฮะ mg ห้า เนี่ยถึงแม้จะมีข้อได้เปรียบในเรื่องราวของบอดี้ที่ใหญ่นะครับคนในคลับนะครับก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า mg ห้า นั้นค่อนข้างที่จะกินน้ำมันมากๆนะฮะแล้วก็รถเนี่ยออกตัวได้อืดมากๆนะครับเพราะว่าต้องแบกน้ำหนักรถเนี่ยพอสมควรนะครับโดยยอดขายของ mg ห้า นะครับมาในระยะหลังนะฮะก็คืออันนี้แอดอัปเดตเมื่อปีที่แล้วนะครับช่วงเดือนธันวาคมก่อนที่ mg ห้า เนี่ยจะมีการเปลี่ยนโฉมอีกรอบนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำยอดขายได้ประมาณแค่ เจ็ ร้อยเจ็ดสิบห้า คันเท่านั้นนะฮะอยู่ที่อันดับ สาม นะฮะแต่ว่าดูอย่างเจ้าตลาดอย่าง Toyota นะฮะเขาทำได้ถึง ห้าพันสามร้อยสามสิบเก้า คันนะฮะเรียกว่า เอ ที ตัวนี้ไม่ได้เป็นเครื่องไฮบริดนะฮะแต่ว่า Toyota ตัวนี้สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบ กว่ากิโลลิตรนะฮะบางคนก็สามารถวิ่งได้ถึง ยี่สิบ กว่าโลลิตรนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ดึงดูดได้ดีทีเดียวนะฮะแล้วก็รวมถึง Honda เนี่ยที่เขามีเครื่องยนต์ไฮบริดอยู่นะครับแต่ว่า เอ็ม จี ห้า เนี่ยมันมีดีแค่บอดี้อย่างเดียวแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะต่อมานะครับ เอ็ม จี ห้า เขาก็ได้มีการ Minor Change เล็กน้อยนะฮะแต่ว่า เอ็ม จี ห้า Minor Change เนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่สุดอีกนะครับทุกคนก็จะทราบใช่ไหมฮะว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่ต่างประเทศนะฮะที่ประเทศจีนเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับแล้วก็ เอ็ม จี ห้า ตัวนี้เนี่ยด้านในก็จะไม่ใช่แบบนี้นะฮะเขาจะมีทั้งหมดสองจอนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาภายในแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า เอ็ม จี ประเทศไทยเนี่ยเลือกที่จะทำการตลาดเพียงแค่เอากันชนหน้าแล้วก็กันชนหลังเปลี่ยนแปลงมาใส่เท่านั้นแต่ว่าเครื่องยนต์และภายในเนี่ยยังเป็นตัวเดิมนะฮะตรงนี้เองนะฮะที่แอดบอกว่าการทำตลาดของ เอ็ม จี เนี่ยไม่แม่นยำแล้วก็ดูแล้วไม่สุดเหมือน Toyota หรือว่า Honda นะฮะตรงนั้นก็เลยส่งผลทำให้ยอดขายล่าสุดนะครับในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน B segment Sedan นะฮะ เอ็ม จี ห้า เนี่ยร่วงลงไปเลยนะฮะเรียกว่าต่ำกว่า Mazda แล้วก็ Mitsubishi รวมถึง Nissan อีกนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะจากตอนแรกๆเนี่ยที่แอดเปิดให้ดูนะฮะ เอ็ม จี ห้า เนี่ยเขาทำได้ประมาณอันดับสามอันดับสี่นะฮะแต่ว่ามาในระยะหลังเนี่ย เอ็ม จี ห้า ทำยอดขายได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คันเท่านั้นเพิ่งจะมีการ minor change ไปแท้ๆนะฮะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับ เอ็ม จี ห้า Minor Change สองพันยี่สิบสี่ ในต่างประเทศนะฮะก็มีบางสื่อเขาได้รายงานออกมาแล้วนะฮะแต่ว่าแอดเนี่ยยังงงๆในการทำตลาดของ เอส เอ ไอ ซี หรือว่า เอ็ม จี ในต่างประเทศพอสมควรนะฮะเพราะว่าล่าสุดนะครับเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็เปลี่ยนโฉมแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าเครื่องยนต์นะฮะกลับกลายเป็นใช้ขุมกำลัง หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะฮะซึ่งเรียกว่าปัจจุบันนะฮะแทบจะไม่มีค่ายรถยนต์ไหนในไทยนอกจาก Mazda นะฮะที่ทำเครื่องเทอร์โบแล้วนะฮะหรือว่าเครื่องยนต์น้ำมันเพียวๆนะฮะอย่าง Toyota แล้วก็ Honda นะครับเขาก็ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดกันหมดแล้วนะฮะมีเพียงแต่ เอ็ม จี ห้า ก็ยังย้อนกลับไปทำเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินอีกนะฮะตรงนี้แอดก็ยังค่อนข้างสับสนอยู่นะฮะว่าทางค่าย เอส เอ ไอ ซี หรือว่า เอ็ม จี เนี่ยเขาทำตลาดอย่างไรนะฮะแทนที่จะเอาเครื่องยนต์ของ เอ็ม จี สาม ที่เป็นไฮบริดนะฮะเอามาลงกับเจ้า เอ็ม จี ห้า ตัวนี้นะเพราะว่าแอดนะฮะมีความเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติ เอ็ม จี ห้า เนี่ยย้อนกลับไปทำรถยนต์น้ำมันเบนซินเทอร์โบเหมือนเดิมนะฮะแอดมั่นใจเลยนะฮะตรงนี้ว่า เอ็ม จี ห้า น่าจะยอดขาย ตกลงไปเหมือนเดิมนะฮะเผลอๆแย่กว่าเดิมอีกนะฮะเพราะว่าในประเทศไทยตอนนี้นะคนส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถ Eco Car หรือว่าเป็นรถขนาดกลางส่วนใหญ่เขาจะนิยมรถไฮบริดแล้วนะฮะตรงนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าทาง mg ห้า จะทำตลาดอย่างไรนะฮะว่าจะทำตลาดเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฮบริดหรือเปล่า ตรงนี้เราก็ต้องมาตามกันต่อนะฮะแต่ว่าข่าวแว่วๆตรงนี้เนี่ยอัปเดตมาแล้วว่าในประเทศจีนเนี่ย mg ห้า เขาจะใช้เครื่องยนต์เทอร์โบจริงๆนะฮะตรงนี้ก็ต้องมาตามกันต่อไปนะครับ แต่ว่าในหมวด segment อื่นๆของ mg ห้า นะครับ เช่น MG เอช เอส นะครับผม อย่างล่าสุดนะฮะในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะอย่างอันดับหนึ่งก็คือ Honda ซี อาร์ วี ใช่ไหมฮะเขาขายได้ถึง เจ็ดร้อยสิบเจ็ด คันนะฮะอันดับสองก็คือฉางอันนะฮะขายได้ เจ็ดร้อยสาม คัน อันดับต่อมาก็คือ Great Wall Motor นะฮะตัว Haval เอช ซิก นะครับขายได้ หกสิบ คัน แต่ว่า MG เอช เอส นะครับอันดับสี่นะฮะขายได้ สี่สิบสอง คันนะครับได้ข่าวว่าตัวนี้เนี่ยทั้งรถแลกแจกแถมนะฮะยังขายได้แค่ สี่สิบ กว่าคันเท่านั้นนะฮะถือว่าทำยอดขายได้อย่างน่าผิดหวังมากๆเลยนะฮะสำหรับ MG เอช เอส นะครับแล้วอย่างล่าสุดนะครับ MG นะครับเขาก็กำลังจะออกตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับชื่อว่า MGES นะครับตัวนี้เนี่ยแทน MG แซด เอส นะครับแต่ตัวนี้แอดมองว่าเขาทำตลาดได้ค่อนข้างเชื่องช้ามากๆนะฮะเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยประเทศไทยยังอยากที่จะใช้รถ อี วี อยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่ากระแส อี วี ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มที่จะแผ่วลงแล้วนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการเข้ามาของรถตัวนี้ของ MG ที่กำลังจะเข้ามาของเจ้า MGES ตัวนี้นะฮะจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่นะฮะอย่างที่แอดเนี่ยกล่าวไว้ในตอนต้นของเหตุผลนี้นะฮะคือ MG เนี่ยค่อนข้างทำตลาดได้ ไม่ตรงจุดนะฮะแล้วก็เชื่องช้ามากๆนะครับการทำตลาดในปัจจุบันเรียกว่าไม่ตรงจุดหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทาง MG เนี่ยก็เรียกว่าไม่สุดเหมือนกันนะฮะก็คือในเรื่องราวของการรับประกันแบตเตอรี่นะฮะที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะฮะอย่างในคลับของ เอ็ม จี สี่ เนี่ยเขาบอกว่าการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานของ MG ที่ให้มาเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบกันมากนะฮะแต่หลังจากที่ MG เนี่ยเขาทำตัวนี้ออกไปนะฮะหลายๆคนก็บอกว่า ทำไมทำแล้วก็ทำไม่สุดอีกเหมือนกันนะฮะใน MG เนี่ยเขาจะยกเว้นการรับประกันก็คือจะมีรุ่น MG แซด เอส อี วี นะฮะแล้วก็ MGEP แล้วก็ MGES นะฮะเขาบอกว่าไม่เข้าข่ายเงื่อนไขการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานดังกล่าวนะครับ ตรงนี้เนี่ยแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมต้องมีการแบ่งด้วยนะฮะว่าถ้าเป็น เอ็ม จี สี่ MG Maxus ไนน์ อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะรับประกันให้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็น MG แซด เอส อี วี นะฮะ MGEP กับ MGES เนี่ยเขาจะไม่รับประกันให้นะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเคยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของแบตเตอรี่นะฮะของ MG แซด เอส อี วี ที่แอดเนี่ยเคยทำคลิปเล่าให้ฟังไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะที่ลูกค้าเนี่ยเขาใช้รถประมาณ สี่ห้า ปีนะฮะแล้วก็ใกล้ๆที่จะหมดรับประกันของแบตเตอรี่แล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ใน warranty อยู่นะฮะแล้วปรากฏว่ามีความชื้นนะฮะแล้วก็น้ำเนี่ยเข้าไปในแบตเตอรี่ได้ทั้งที่ลูกค้าเนี่ยเขาไม่เคยน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ไม่เคยลุยน้ำหนักๆนะฮะแล้วเขาก็เอามาเป็นประเด็นในการร้องเรียนอยู่พักหนึ่งนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะเกี่ยวกับแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานเนี่ยเป็นไอเดียที่ค่อนข้างดีแล้วนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็จบเรื่องนี้ได้ไม่สวยเหมือนกันนะฮะจนมีสมาชิกในคลับบางคนนะฮะถึงขนาดว่าไม่พอใจนะฮะแล้วก็ตั้งมาเป็นกระทู้โพสต์กันเลยนะฮะเขาบอกว่าทำไม แซด เอส อี วี สองพันยี่สิบสอง ถึงไม่ได้รับการประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานเหมือน เอ็ม จี สี่ แล้วก็ Maxus เซเว่น แล้วก็ Maxus ไนน์ แล้วก็ Cyberster นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสร้างความไม่พอใจมากนะฮะหาว่า เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ยทำผิดอะไรเหรอถึงไม่ได้รับประกันนะฮะอย่างคอมเมนต์นะฮะเขาก็บอกว่าเศร้าด้วยคนนะฮะบางคนเขาก็บอกว่ารวมตัวกันไปยื่นขอเรียกร้องกันครับอะไรอย่างนี้นะฮะบางคนเขาก็บอกว่าคำว่ารับประกันตลอดอายุการใช้งานคืออะไรความหมายคือจุดๆๆต้องไปหามาก่อนนะอะไรอย่างนี้นะฮะอีกคนนึงเขาก็บอกว่าไม่ยุติธรรมเลยซื้อมาปีกว่าแล้วมีชื่อบ้างก็ยังดีต้องรักลูกทุกคนสิไม่ใช่รักแค่บางคนนะครับ อีกคนนึงแล้วกันนะฮะเขาก็บอกว่ามันไม่รับประกันหรอกครับเพราะมันรู้ว่ารถรุ่นเรามีจุดอ่อนอย่าง แซด เอส ที่วาล์วระบายแรงดันน้ำเข้าง่ายมันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปัญหามันเลยไม่กล้ารับประกันแบบนี้น่าจะฟ้องกว่าที่เขาจะไปฟ้อง byd อีกลดราคาแพงกว่าแต่การรับประกันโคตรกากนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่ารุนแรงเหมือนกันนะฮะอย่างที่แอดกล่าวนะครับว่าการที่ เอ็ม จี เนี่ยเขาทำการตลาดแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับกลยุทธ์เนี่ยบางทีเนี่ยทำได้ดีแล้วนะฮะแต่อย่างที่แอดเนี่ยบอกนะฮะก็คือดีแล้วก็ต้องดีให้สุดนะฮะบางทีแล้วเขาก็ดีแต่เขาก็ดีได้ไม่สุดนะฮะตรงนี้แอดก็มองว่ามันก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ เอ็ม จี เนี่ยไม่สามารถทะยานขึ้นมาอยู่แถวหน้าของยานยนต์ในประเทศไทยได้นั่นเองนะครับ และอย่างเรื่องเกี่ยวกับการรับประกันนะครับทาง เอ็ม จี เขาก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติการรับประกันเนี่ยคุณก็ต้องเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ตลอดนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นภาระผูกพันในอนาคตเหมือนกันนะฮะว่าถ้าเกิดในกรณีที่คุณไม่อยากเข้าศูนย์มาถ่ายน้ำมันเครื่องเองข้างนอกเนี่ยจะยังได้รับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานอยู่หรือไม่นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นภาระในอนาคตก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดแลกกับการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานนะฮะทุกคนก็แชร์ดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาแล้วก็เข้าศูนย์เนี่ยอย่างไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะฮะแต่ว่ายังไงแล้วก็ตามแต่นะฮะการรับประกันแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ไม่ cover เกี่ยวกับอุบัติเหตุอยู่ดีนะฮะหรือว่าคนที่ใช้รถในการทำธุรกิจในการขับ Grab อะไรพวกนี้เขาก็ไม่รับประกันให้นะครับยังไงก็ตรวจเช็คกับทาง เอ็ม จี ดูอีกทีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะฮะที่แอดเนี่ยแนะนำให้ทุกคนนะรับรู้เกี่ยวกับการตลาดของ เอ็ม จี นะฮะที่บอกว่าทำบางอย่างเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วนะฮะแต่ว่าอย่างที่แอดเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะคือ เอ็ม จี เนี่ยเหมือนกับว่าผ่านความคิดแล้วก็กลั่นกรองออกมายังไม่เนียบพอนะฮะถ้าพูดถึงเนี่ยความเนียบก็อาจจะสู้กับทางเจ้าตลาดอย่าง Toyota หรือว่า Honda ยังไม่ได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าในรูปแบบการทำการตลาดบางอย่างเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะฮะถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ย mg ห้า เนี่ยเขาทำเครื่องยนต์ได้แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็วิ่งได้ smooth นะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยถูกนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าในตอนนั้นเนี่ย Yaris Ativ เนี่ยจะได้เกิดหรือไม่นะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาก็ทิ้งช่องโหว่ของการตลาดไว้นะฮะก็คือเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ไม่ได้ smooth มากแล้วแถมกินน้ำมันหนักหน่วงมากนะฮะตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ ราคาขายต่อ mg ห้า มือสองเนี่ยเรียกว่าหลายคนเนี่ยสะดุ้งเลยนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าพยายามขายอยู่ที่ สามแสน สามแสนห้าหมื่น กันเลยนะฮะเรียกว่าราคานี่ร่วงยิ่งกว่ารถ อี วี กันอีกนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะฮะที่แอดเนี่ยเห็นหลายๆคนเนี่ยบ่นนะฮะในเรื่องของ เอ็ม จี Cyberster นะฮะซึ่ง รถคันนี้เนี่ยเรียกว่ามีเสน่ห์แล้วก็ดูสวยมากๆเลยนะฮะแต่ว่าติดอยู่ตรงเรื่องเดียวอีกแล้วนะครับที่ทำอะไรแล้วก็ทำไม่สุดเหมือนเดิมนะฮะก็คือเรื่องราวของการออกแบบไฟท้ายนะฮะอันนี้แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่ามันมีหลายดีไซน์ทำไมถึงไม่เอามาใช้มีหลายคนนะฮะก็บอกว่าไฟท้ายของ เอ็ม จี Cyberster เนี่ยคล้ายๆกับป้ายจราจรนะฮะที่บอกทางเลยนะครับตรงนี้เนี่ยใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับไฟท้าย เอ็ม จี บ้างก็คอมเมนต์มาบอกแอดได้นะครับวันนี้แอดก็สรุปเรื่องราวคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวความเนี้ยบของการบริหารของ เอ็ม จี เนี่ยเรียกว่ายังขาดอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะพอรวมๆกันเนี่ยมันก็เลยเป็นอุปสรรคที่ทำให้ เอ็ม จี เนี่ยไม่สามารถก้าวขึ้นมาทาบรัศมีของ byd หรือว่า Toyota หรือว่า Honda ได้สักทีนะฮะพร้อมกับรู้สึกว่ายอดขาย เอ็ม จี เนี่ยรู้สึกจะออกแนวทรงๆออกแนวถึงขนาดร่วงลงเลยก็ยังมีนะฮะตรงนี้ก็ต้องเก็บไปให้ฝ่ายบริหารคิดดูอีกทีนะฮะว่าเขาจะทำอย่างไรในอนาคตเกี่ยวกับการบริหารค่ายรถยนต์ของ เอ็ม จี นะฮะตรงนี้แอดก็สรุปข้อมูลมาให้ในมุมมองของช่องเรามาให้นะผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในความคิดของเราบ้างนะฮะก็พิมพ์มาบอกแอดได้นะครับถ้าแอดว่างแอดก็จะเข้าไปตอบนะฮะวันนี้แอดฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ